อย่างที่ผมบอกนะ พอครบแล้วเนี่ยไม่ต้องรอจน deck out ก็ได้นะครับ ลงได้เลย ลงยายไป แล้วก็ Secret Part นะครับ ให้กับตัวนี้ แล้วก็ Union ตามไปนะครับ ให้กับยายอีกหนึ่งที่ กด battle เลย ทีนี้ยายก็จะได้พลังของ ไกอามานะครับ 16,000 กว่านะครับ ก็เกินหมื่นก็พอแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World นะครับ อยู่กับคลิปเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอ deck ฟาร์มกิจกรรมนะครับ Declan Akaba ก็เป็นอีก deck หนึ่งนะครับ เมื่อวานเราทำ deck ยูเบลฟาร์มไปแล้วทีหนึ่งเนาะก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรนะ ใช่นะครับผมลองใช้ดูมันก็ความเสถียรมันยังค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ถือว่าเอามาใช้สำหรับฟาร์มได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนี่สงสัยว่าทำไมเราไม่ตีให้จบไปเร็วๆเลยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าการทำ deck ฟาร์มเนี่ยส่วนมากเราจะใช้การฟาร์มแบบเหมือน เล่นจน deck เราเอานะครับ คือการ์ดหมด deck นะครับ แล้วก็ทำ damage ให้เกิน 9,999 นะครับ โดย damage ที่ทำเนี่ยจะเป็น inflict damage นะครับ จะไม่ใช่ damage จากการตีโดยตรงปกตินะครับเขาถึงใช้เป็น deck ฟาร์มอาทิเช่นยูเบลนะครับ หรือว่าเป็นพวกเทพราอโรเมตเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นใช้ยายนะครับ สำหรับ deck ที่เราจะเอามาใช้ฟาร์มอาคาบะนะครับ deck ที่ 2 วันนี้นะครับ ก็ แต่ก็ถ้าเกิดใครฟาร์มครบไปแล้วนะครับ ผ่านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่เกตตอนนี้ผมยังขาดใบแรกนะไม่ยอมออกเลย UR นะครับ SR มาส่งใบแล้วนะซาวันติกาเลลี่นะครับ ก็ deck ที่เราจะใช้ก็คือ deck นี้นะครับ เราประยุกต์มาจาก deck ไกอานะครับผมก็คราวที่แล้วผมเคยเอาไปลงในคลิปของการฟาร์มสวาตาริไปทีหนึ่งแล้ว แต่ว่าคราวนี้เอามาฟาร์มตัวนี้ยิ่งง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราสามารถลดจำนวนนี่ Union Attack นะครับ จากที่เคยต้องใช้ 2 ใบนะ แล้วก็มันจะทำให้มีโอกาสที่มือเน่าได้นะครับ บ้างบางครั้งนะ อันนั้นก็ไม่ได้เกิดบ่อยนะ แต่ว่ามีโอกาสทำได้นะครับ ที่ทำให้มือเน่า ถ้าเกิดมันขึ้นแบบยาย Union อะไรมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย คือมือมันจะเน่านะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราลดได้เหลือใบเดียวนะครับ โอกาสมือเน่าก็ลดลงนะครับ ทีนี้เราใส่มอนเข้าไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นมอนไกอาหรืออะไรก็ได้นะ หรือจะเป็นฟิลหรือจะเป็น กับดักเพิ่มไปก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเสถียรยิ่งขึ้นนะครับ เอาเป็นว่า ผมใส่อะไรดีอะ <laughs> เอาเป็นไอ้กับดักนี้แล้วกัน คิดอะไรไม่ออกก็ใส่อันนี้ไว้ก่อน เวลา เราต้องทำ deck ฟาร์มแต้มเนี่ย สะท้อนกลับไปใน deck ไว้ก่อนนะครับ <laughs> โอเคของผมจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวบอกก่อนว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับ deck ไกอานี่ก็คือซื้อ Structure Deck นะครับRise of Gaia 3 กล่องนะครับ ก็จะได้ ส่วนประกอบของ deck ไกอานี้นะครับแทบจะครบเลยนะ แต่ว่าที่ต้องหาเพิ่มก็คือกระจก Dragon Mirror นะครับ อันนี้จะได้จาก แพ็ค Mini Box Soul of Restoration ถ้าคนเล่น deck ไกอาใน rank ประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีของอยู่แล้วนะครับ รวมถึง Forbidden Chalice นี่จริงๆ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ใช้เป็นใบอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาติดไว้เฉยๆ โอกาสใช้น้อยมากนะครับ พวกกับดักนี่ก็จริงๆก็แทบไม่ได้ใช้นะครับ Gateway to Chaos เนี่ยใช้บ้างนะครับ แต่ใบสำคัญสำคัญก็คือ Gatekeeper Vassal นะครับ อันนี้ก็ได้จากอิชิสุนะครับ Level Up อิชิสุมานะ แล้วก็ใบ Union นี่นะครับ Union นี่รู้สึกว่าจะ drop จากยูกิมุโต้นะครับ ในโลกแรก แล้วก็ Secret Part of Treasure นะครับ อยู่ในกล่อง The Ultimate Rising กล่องแรกเลยนะครับ เป็นการ์ดระดับ R เนอะเอาระดับ N เลยนะ โอเค ที่เหลือนี่ใช้ตัวฟิวชั่นไกอานะครับ ตัว X นี่ไม่ต้องไปดูนะ ไม่ได้ใช้นะครับ มันมาติดอยู่แล้วก็เลยใส่ไว้เงี้ย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ ว่าฟาร์มอันนี้จะง่ายกว่าใช้ deck ยูเบลหรือเปล่านะครับ ลุยเลย อย่างแรกนะครับก็คือเราต้องตั้งบอร์ดของไกอาให้ได้ก่อนนะครับ โอเค น่าจะ
I take no
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
I haven't. I end my turn. Go ahead and rebuild your strategy.
เริ่มมาใช้
Just
Gateway to Chaos นะครับ อันนี้เราสามารถดึงตัว ไกอา Soldier ไกอาหรือว่าเป็นไกอา The Magical Knight หรือตัวนี้ก็ได้นะขึ้นมือมานะครับลืมบอกไปไกอา The Fierce Knight อันนี้ได้จาก ตัว DSOD ยูกินะครับ drop อยู่เนาะดึงใบนี้ขึ้นมาปั๊บ แล้วก็ใช้ skill ของยูกิเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนตั้งบอร์ดไกอาทั่วไปนะ เหมือนลง rank เลย นะครับ ส่ง Soldier เปลี่ยนเป็น field แล้วก็ใช้ field เรียก ตัว Dragon Fire ขึ้นมา Curse of Fire Dragon Curse Fire Curse of Dragon Fire นี่ขึ้นมานะครับ ปุ๊บเราก็ลงไกอาไป ตามปกติเลยครับ ปึ๊บ อันนี้ผมว่ามันดูคุมบอร์ดได้ง่ายกว่ายูเบลเยอะเลยด้วย นะครับ นี่ฟิวชั่นมานะครับ ลงกับดักหลุม2ที่มีอยู่นะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้นะ อันนี้ผมกะไว้คุมว่าเวลามีช็อตผิดพลาดนะครับ เสร็จปุ๊บเรียกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยใช้กระจกมังกรเนาะ เหมือนเดิมนะครับ เรียกตัวเดิมไกอา The Magical Knight of Dragon นะครับ ทีนี้ใช้แค่นี้นะครับ เก็บพลังให้ไกอา The Magical Knight of Dragon ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าการ์ดเซตของยายขึ้นครบมือเนี่ย หรือจะรอ deck out ก็ได้นะครับ แล้วก็จบเกมแค่นี้เลยนะ คุมบอร์ดแบบนี้ไปเลย ยาวเลยนะครับ
Draw. I activate the spell Dark Contract with the Dark
ฝั่งนู้นก็คงมีอะไรแปลกๆมาบ้างนะ
Rise, a monster that
เรียกตัวนี้มาแล้วนะครับ เกนคิดนะครับ
I set a card.
ก่อนที่เขาจะจบ turn นะครับ เราก็ใช้ อันนี้ยิงไอตัว contact เข้าไว้นะครับ ไม่ให้อาคาบะลดเลือดตัวเองนะ แค่นั้นเองนะครับ
I end my turn.
ที่เหลือการ์ดที่เขาเซตไว้ปล่อยเขานะครับ ไม่เป็นไร ให้เขาเซตไป นี่เราก็ค่อยๆเก็บพลังใหม่นะครับ พยายามเก็บพลังไว้2ตัวนะครับ แต่มันจะได้ turn ละตัวนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
I activate my
อันนี้ recruit ดึงการ์ดกลับขึ้นไป ปล่อยเขาดึงไป
The Tuner Monster Double D Lamia! I activate the spell Dark Contract with the Swamp King's effect.
ปล่อยฟิวชั่นไป เรียกมาอีกแล้ว DDD Flame King เกงคิดนะครับ ทีนี้เรียกตัวนี้มาเลย King Alexander แต่มันเป็นตัว7ดาวนะ เอามาป้องกันไม่ได้มีอะไรนะครับ ปล่อยเขาเรียกไปนะ
The Tuner Monster
เรียกมาซะเยอะแยะเลย
Alexander's of Double D Cerberus!
เต็มบอร์ดเลย
I end my turn.
โอเค
Go ahead and rebuild your strategy.
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปล่อยเขาเล่นไปนะ เพราะว่าที่สำคัญคือเราต้องเคลียร์ไอ้พวก Dark Contract แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็ ค่อยๆไล่เก็บไปนะ แทงตัวนี้ก็ได้ เก็บพลัง มี 5,200 2ตัวแล้ว อันนี้ก็แทงไป นะพยายามคุมบอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เอง
I activate Double D Savant Newton's effect.
แล้วเราก็สามารถเร่ง deck ของเราได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดการ์ดไกอาร์มขึ้นมือเนี่ยอย่างเงี้ย เราจะใช้ฟิลเรียกมาแล้วนะครับ เรียกเสริมมาอีก1ใบ เท่ากับว่า turn หนึ่งเราก็จะจั่วได้2รอบเลยนะ จนกว่าการ์ดที่เกี่ยวกับไกอาร์เราจะหมดนะครับ เอาละแทงเก็บพลังมา จริงๆเนี่ย คือถ้าเป็นเล่นปกตินะครับ เราแทงไปเนี่ยคือจบแล้วชนะแล้วนะครับ จริงๆมันชนะเร็วกว่านี้อีกแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ deck การฟาร์มเนี่ยเราเน้นการทำ effect damage นะครับ แล้วก็ทำ damage ให้เกิน 9,999 เนาะ แล้วก็เล่นจนถึง deck out นะครับ เราก็ต้องประคองไปเนาะ
I activate Double D Savant Newton's effect.
I set a monster.
ปล่อยอาคาบะเขาเล่นไป
I end my turn.
ไม่มีอะไรนะครับเขาจะวนการ์ดของเขาอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ
Your strategy. I'll just tear it down.
อย่าลืมใช้ฟิลไกอานะครับช่วยจั่วขึ้นมา เร่งจั่วนะครับ เด็กเราจะได้หมดเร็วๆนะครับแล้วก็ เก็บพลังไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับแผงหลังเขาถ้าเกิดเขาไม่ใช่พวก contact ที่ลดเลือดของอาคาบะเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับปล่อยไป กับดักไม่ได้ใช้
It's my turn. I draw. I activate my trap.
เขาก็จะวนการ์ดของเขาอยู่อย่างเงี้ยแหละนะโดยเฉพาะไอ้ตัวรีคุดกับ ตัว
Double D Savant.
นิวตันเนี่ย
I activate the spell Dark Contract
มีใบนี้ลงมาวุ่นวายอีกแล้วเดี๋ยวให้เขาเรียกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยยิงตอน end turn นะครับ
Activate. I will create a monster that will seal the rule of...
ส่งดีอาร์คมาเนาะ
I set a card.
ทีนี้เขา end turn ปุ๊บเราก็ยิงก่อนเลย ที่ต้องยิงก็คือตัว contact เท่านั้นเอง นะครับ
I end my turn. Go ahead and rebuild your strategy. I'll just tear it down.
จัวต่อ แล้วก็เก็บพลัง แล้วก็จบ turn นะครับแค่นี้เองวนไปเรื่อยๆนะครับ เราอย่าเผลอทิ้งการ์ดยายก็พอ
I haven't shown my full I draw.
ตอนนี้การ์ดยายกับนี่ขึ้นมาแล้วนะ Secret Pass นะครับเหลือแค่
Recruit.
Union นะครับ Union ยังไม่มาจริงๆถ้า Union มาเราก็ปิดได้นะหรือว่าจะรอจน deck out ก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่นะครับไม่ต้องรอจน deck out ก็ 8,000 นะครับถ้ารอจนครบนี่ก็จะได้ 9,000 ถึง 10,000 แต้มเลยนะ แต่ว่ามันก็ได้แค่8กล่องนะครับสูงสุด
I'll set a card.
ปล่
I end my
อยอาคาบะเล่นไปมาไหมเอ่ย Union ยังไม่มานะครับ
rebuild your I'll just
โอเคเราก็จั่วเร่งไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ ไปไหนก็ได้นะครับเอาขึ้นมาเพราะเดี๋ยวก็ทิ้งอยู่ดี แล้วก็พยายามถือกระจกมังกรไว้ใบหนึ่งนะครับ เผื่อมันมีอะไรฉุกเฉิน นี่ทิ้งไป
I haven't shown my full I draw. I activate my trap.
วนอีกแล้วอาคาบะ ซีคุดกับไอตัวนิวตันเนี่ยวนไปวนมา
Newton's effect.
วนกันเองอยู่2ใบเนี่ย
I
นะส่วนมากก็จะเจอแต่แบบนี้นะครับเล่นวนไปวนมาไม่มีอะไรนะ เพราะว่าเขาลงมอนมาก็จะตั้งรับอย่างเดียวนะครับทีนี้ Union มาแล้วอย่างที่ผมบอกนะพอครบแล้วเนี่ยไม่ต้องรอจน deck out ก็ได้นะครับ ลงได้เลย ลงยายไปแล้วก็ Secret Pass นะครับ ให้กับตัวนี้แล้วก็ Union ตามไปนะครับ ให้กับยายอีกหนึ่งที่ กด battle เลยทีนี้ยายก็จะได้พลังของ ไกอามานะครับ 16,000 กว่านะครับก็เกินหมื่นก็พอแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับก็จะได้แต้มเกินแล้ว ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังฟาร์มแล้วยังไม่ครบเหมือนผมนะนี่ได้ 9,200 นะครับ แต่ถ้ารอ deck เอาก็ได้มาอีกประมาณ500แต้มก็แค่ 9,700 นะครับยังไงมันก็เกิน 8,000 อยู่แล้วนะโอเค ทีนี้ก็เป็นอีก deck หนึ่งนะครับที่สำหรับใช้ฟาร์มตัวกิจกรรมนะครับเจ้า อาคาบะเรจินะครับกิจกรรมนี้นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าเป็นไลฟ์หน้าพรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะมีไลฟ์ตอนเย็นนะครับของคุณออนเนาะก็เดี๋ยวมาดูว่าคุณออนจะเล่นดีๆอันเดิมหรือจะไปอันใหม่นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ